ลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ จะเธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเลยมา เรื่องดีก็มีทมไปเรียกลำไยทำไมแล้วนะ คือเห็นฉัน
สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมมานาสตอรี่นะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวสารเรื่องราวต่างๆนะครับใน งานของน้องต้นข้าวนะครับ มาอัปเดตให้ พ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านผู้ชมได้ ติดตามกันนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องการโชว์การแสดงของน้องวันนี้นะครับเดี๋ยว หลายคนก็ คง ได้ยินนะครับกระแสเพลงนะครับคุณลำไยนะครับก็ถือว่าโอ้นะตอนนี้เป็นไวรัลนะครับ ทุกโซเชียลนะ ทางแอปแดงนะครับก็นะเปิดไปตรงไหนก็เจอนะฮะนี่ฮะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยก็ นะครับ มีคนเอาไป เยอะมากนะครับไปนะตั้งแต่น้องต้นข้าวนะครับน้องนะ คนเอาไปลงในโซเชียลเยอะเลย
เพลงได้แล้ว รู้กันเพลงอะไรจ๊ะฟังเลยจ้า โอ้โห
นี่ฮะ โอ้โห คุณลำไยนะฮะ ตอนนี้ถือว่าเป็นไวรัลนะครับ มีคนเอาไป ใน YouTube ต่างๆเอาไป ตัดลงในโซเชียลเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ใคร ยังไม่เคยไปฟังนะครับก็ลองติดตามนะในแอปแดง มีหลายช่องเอาไปลงเยอะเลยนะครับ กำลังเป็นไวรัลนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้กระแสเพลงนี้ก็ถือว่า โอเคมากๆนะทุกคนก็ นะ จาก หลายคนคงไม่ทราบเพลงคุณลำไยต้นฉบับเนี่ยจะเป็นคุณลูกนกสุภาพร ลองไว้เมื่อหลายปีก่อนเนาะ ล่าสุดน้องต้นข้าวก็ได้นำมาร้องนะครับ เพราะว่ามี FC แม่พ่อขอมาเยอะมากนะครับ นี่นะ ได้ยินไหมฮะ <laughs> นี่ฮะกำลังเป็นไวรัลเลยนะครับคุณลำไยกระแสตอบรับดีมากนะ ทุกคนก็ฟังแล้วเพราะนะครับก็เป็นเพลง ดนตรีนะครับ สนุกสนุกนะเป็นดนตรีเพลงไวนะครับสนุกสนุก ใครยังไม่ฟังก็รีบไปฟังครับ นะก็เป็นเพลงที่น้องต้นข้าวร้องรู้สึกว่าจะร้องครั้งแรกที่ ไปแสดงที่อำเภอบ่อพลอย นะน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าโอ้แต่ก่อนก็มีคนคอมเมนต์มาใต้คลิปผมขอเพลง คุณลำไยอยากฟังเพลงคุณลำไยนะครับ แหล่อุ้มท้องเนี่ยอันนี้ก็ร้องนะร้องยังไม่จบเนาะ ก็เชื่อว่าเดี๋ยว จะมี มาร้องให้จบนะครับเพลงแหล่อุ้มท้องแต่ว่าน้องก็ร้องคร่าวๆแต่เสียงดีมากนะ หรือว่า เพลงหลายๆเพลงนะที่น้องเอามาร้องนะอย่างอาจารย์ของอาจารย์เสรีวงศ์สว่าง เพลง คนกล่อมโลกอะไรเงี้ยนะฮะนี่ก็ร้องเพราะนะครับล่าสุดก็คุณลำไยนะครับตอนนี้ กำลังเป็นไวรัลนะใครยังไม่ฟังก็ ลองมาติดตาม รับฟังรับชม นะครับก็รอติดตามนะครับเพราะฮะสนุกสนานนะครับกำลังเป็นไวรัลเลยคุณลำไยตอนนี้นะครับ จาก ศิลปินจากน้องต้นข้าวนะครับ เอาวันนี้มาอัปเดตคิวงานนะครับวันที่19นะครับวันที่19เดือน8เดือนสิงหาคม2568ครับ ก็ วันนี้ สองทุ่มครึ่ง นะครับพี่น้องชาวอำเภอสวนผึ้งเนาะจังหวัดราชบุรีนะครับก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะครับ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ในงานตะนาวศรีและประเพณี กินข้าวห่อนะครับ ถนนคนเดินอำเภอสวนผึ้งนะครับ จังหวัดราชบุรี นะครับก็ แฟนคลับ FC ที่ติดตามผ่านไลฟ์สดนะฮะชาวอำเภอสวนผึ้งหรือว่าอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดราชบุรีก็ไปให้กำลังใจกันได้เลยนะครับ ที่อำเภอสวนผึ้งนะฮะบรรยากาศก็ คึกคักแน่นอนเพราะว่าเมื่อคืนนี้โอ้ยผมเห็นสังเกตทางโซเชียลหลายคนนะแบบ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็น้องหยุดนะฮะน้องหยุดพัก1วันนะ ชาวโซเชียลหลายคนก็คิดถึงนะ ไม่รู้จะยังไงนะเมื่อคืนก็ ผมก็ได้ทำคลิปนะสัมภาษณ์พี่ประยุทธ์1คลิปก็โอ้คนก็มาให้กำลังใจเยอะนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับให้หายคิดถึงนะครับ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะแถว อำเภอสวนผึ้งนะชาวอำเภอสวนผึ้งอำเภอใกล้เคียงนะครับจังหวัดราชบุรีนะ สองทุ่มครึ่งน้องขึ้นโชว์นะครับแล้วก็มีงาน2ที่นะ แล้วก็ที่ที่2นะครับก็ราชบุรีเช่นเคยจะขึ้นเวที 4 ทุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็น ลานกิจกรรมอาหาร ราชบุรีนะครับ เขียนไม้เต็งนะ ตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อนะ ที่อำเภอปากท่อนะครับงานที่2นะครับวันนี้วิ่ง2ที่เลย ก็ มี ปากท่อกับอำเภอสวนผึ้งนะครับ วันนี้ก็ พี่น้องชาวอำเภอชาวจังหวัดราชบุรีนะครับทั้งสองอำเภอและอำเภอใกล้เคียงก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆครับผม นะฮะยังไงแอดดูคิว <laughs> แต่ยังไงแอดก็ อย่าว่ากันนะครับอย่างนี้ยังไม่พร้อมถ้าไกลเกินไปก็ ยังไม่สามารถที่จะ ตามได้นะฮะเพราะว่าโอ้ยนะ อย่างสวนผึ้งก็จากบ้านเนี่ยก็เกือบ200โลอยู่นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์นะก็ยังอย่างนี้ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวถ้า ในรัศมี100อย่างมากอ่ะ100ขอ100สัก100ไม่เกิน150เนี่ยพอตามไหวอยู่นะครับ แต่ถ้า200อัพเนี่ยนะ ก็ยังมีข้อจำกัดนะครับในการเดินทางนะครับยังไงเดี๋ยว เอาไว้ให้น้องร้องเพลงในแถวเนี่ยแถวนครปฐมเนาะ สุพรรณบุรีสระบุรี ฉะเชิงเทราก็ยังโอเคอยู่นะครับยังพอได้หรือสมุทรสาครเนี่ย ก็พอไปได้อยู่นะครับยังไงแอดก็ นะถ้าไม่ไกลมากก็จะไปไลฟ์สดหน้าเวทีให้ พ่อพ่อแม่แม่นะครับแฟนคลับของ น้องต้นข้าวได้ชมกันนะครับ แต่ยังไงก็จะมีช่องหลักที่เขาไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็ไปติดตามกันนะครับเอานะครับตอนนี้คุณลำไยใครยังไม่ฟัง รีบไปฟังครับตอนนี้กำลังเป็นไวรัลนะครับ คุณลำไย โดย เสียงของ น้องต้นข้าวนะครับเพราะไม่เพราะก็รอไปติดตามแต่ตอนนี้กระแสกำลังมา เอานี่คือบรรยากาศเช้านี้ครับพูดคุยกันนะครับ กับบรรยากาศเนาะการแสดงของ น้องต้นข้าวนะครับวันนี้2งานแล้วก็เพลงคุณลำไยกลับมาแล้วนะครับกำลังฮิตกันอยู่รีบไปฟัง ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับผม